สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการใส่ปกคลิป YouTube ในมือถือนะคะ เวลาที่เราทำ YouTube เนี่ย เราสามารถทำได้ในมือถือเครื่องเดียวเลย ตั้งแต่ถ่ายวิดีโอจนกระทั่งลงคลิปวิดีโอ และรวมถึงการลงปกคลิปวิดีโอด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ปกคลิปกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้เราเข้าแอป YT Studio แอป YT Studio เนี่ย คนที่ทำช่อง YouTube นะคะ ควรจะโหลดไว้ทุกคนเลยนะคะ เข้าไปในแอป YT Studio แล้วให้เลือกคำว่าวิดีโอค่ะ กดมาที่คำว่าวิดีโอ มันก็จะขึ้นวิดีโอในช่อง YouTube ของเรา ให้เรากดเลือกวิดีโอที่ต้องการใส่ปกเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้มาที่เครื่องหมายด้านบนขวามือนะคะ กดเครื่องหมายเพื่อแก้ไขค่ะ กดเข้าไปแล้วเนี่ย ให้เรามากดเครื่องหมายเพื่อแก้ไขอีกครั้งหนึ่งนะคะ เครื่องหมายตรงนี้ก็จะอยู่ที่ด้านซ้ายมือค่ะ เรากดเข้าไปเพื่อที่จะแก้ไขปกนะคะ ปกที่มีมาให้ตอนแรกเนี่ยเป็นการสุ่มจากภาพในวิดีโอของเราค่ะ แต่เราต้องการที่จะใส่ปกที่เราทำไว้แล้วนะคะ พอกดเข้าไปเนี่ยให้เราไปคลิกที่คำว่า Custom Thumbnail นะคะ คลิกเข้าไปแล้วให้เลือกรูปจากอัลบั้มของเราเลย หลังจากที่เราเข้าไปเลือกรูปในอัลบั้มของเรานะคะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราจะทำปกคลิปวิดีโอเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็คลิกเลือกปกคลิปวิดีโอที่เราทำไว้แล้ว พอเลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็กดเซฟเลยค่ะ การลงปกวิดีโอใน YouTube ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวเท่านั้นเอง ต่อไปนี้นะคะ เวลาที่เราจะลงปกคลิปวิดีโอใน YouTube ก็ไม่ต้องไปทำในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ ทำในมือถือได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีค่ะ